ให้เราสังเกตนะครับว่าข้าวโพดเรากินอาหารหรือเปล่านะครับ ให้ดูที่ใบนะครับ ถ้าใบเริ่มมีอาการเหลือง นั่นแสดงว่ารากข้าวโพดไม่ยอมหาอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ปัญหานี้เราจะเจอในช่วงอากาศเย็น หรือไม่ก็ช่วงฤดูฝนที่ฝนตกชุก ดินชุ่มน้ำจนเกินไปนะครับ ก็ทำให้ใบเหลืองต้นไม่โต สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาทุกคนมาดูลักษณะอาการของข้าวโพดที่รากไม่ยอมกินอาหารนะครับ ซึ่งปัญหานี้เราจะเจอในช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับ ว่าลักษณะลำต้นแล้วก็ใบเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขหรือช่วยให้ข้าวโพดของเรากินอาหารได้ยังไงนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ อย่างแปลงด้านหลังลุงหนุ่ยเนี่ยนะครับ ก็ประสบปัญหา แต่ปัจจุบันก็แก้ไขไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แปลงกันเลยนะครับ แปลงแปลงนี้นะครับ ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวโพด ไม่ยอมกินอาหารจากรากทางรากนะครับ ช่วงนั้นที่ลุงหนุ่ยเข้ามา ลักษณะใบเขาจะเหลืองเหลืองกว่านี้เลยนะครับ แล้วก็ต้นไม่โต ซึ่งก็ได้แก้ปัญหาไปแล้วนะครับ แต่ต้นก็ยังไม่โตนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอายุประมาณ สี่สิบ กว่าวันข้าวโพดก็ต้องสูงเคียงหน้าอกเราแล้วนะครับ แต่ลักษณะใบตอนนี้ดีขึ้นนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าข้าวโพดเรากินอาหารหรือเปล่านะครับ ให้ดูที่ใบนะครับ ถ้าใบเริ่มมีอาการเหลือง นั่นแสดงว่ารากข้าวโพดไม่ยอมหาอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ปัญหานี้เราจะเจอในช่วงอากาศเย็น หรือไม่ก็ช่วงฤดูฝนที่ฝนตกชุก ดินชุ่มน้ำจนเกินไปนะครับ ก็ทำให้ใบเหลืองต้นไม่โต แต่แปลงนี้นะครับก็ได้แก้ไขไปแล้วนะครับ ก็มองไปก็ใบเขียวนะครับ แต่เป็นเขียวอ่อนยังไม่เขียวเข้มนะครับ ก็ใช้วิธีการฉีดปุ๋ยทางใบเสริมนะครับ เพราะว่ารากไม่ยอมกินอาหาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กินทางใบเลยครับ ปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็น ปุ๋ยเกล็ด สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็คือเน้นไปที่ ตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองรองลงมานะครับ เพื่อจะให้ข้าวโพดเรากิน อาหาร นี่นะครับนี่แปลงนี้ฉีดไปแล้วนะครับ ช่วงก่อนฉีดนะครับลักษณะใบเขาจะ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหลืองเหลืองเลยนะครับไม่มีสีเขียวหลังที่ฉีดพ่นไปแล้วประมาณ ห้าวันนะครับ ความเป็นสีเขียวก็กลับคืนมานะครับ ถ้าเราพบนะครับ ว่าข้าวโพดเรามีอาการใบเหลือง ให้เรารีบจัดการฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับ ลงไปในแปลงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเล็กหรือข้าวโพดใหญ่นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้ ก็คือ อาหารเสริมจำพวกแคลเซียม แล้วก็สังกะสีนะครับเพราะว่าตัวสังกะสีกับแคลเซียมเนี่ย จะช่วยให้ข้าวโพดของเรา ปรับตัวกับสภาพอากาศได้ดีนะครับ เมื่อมีการปรับตัวได้ดี รากก็จะเริ่มออกหากิน ก็คือ ใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็คือเน้นไปที่ตัวหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ผสมไปด้วยอาหารเสริมที่มี แคลเซียมและสังกะสีประกอบอยู่ด้วยนะครับก็จะช่วยให้ ข้าวโพดเรามีใบเขียว ต้นโต สมบูรณ์เหมือนปกตินะครับ สำหรับคนทำข้าวโพดช่วง อากาศเย็นก็จะเจอปัญหาที่ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็นี้ก็เป็นเป็น สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศ เพราะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการแก้ไข แปลงนี้นะครับช่วงฉีดนะครับฉีดปุ๋ยทั้งใบ เขาก็จะผสม ยากำจัดหนอนลงไปด้วย สองตัวนี้สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับก็คือยากำจัดหนอนสามารถผสม ปุ๋ยทางใบได้ นะครับ นี่ก็เลยได้ทำให้ หนอนในแปลงไม่ค่อยมีนะครับ ก็ความเขียวความสดชื่นก็กลับคืนมาแล้วนะครับ แต่ต้นก็มีโอกาสโตได้อีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอายุเขาสี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังพอทันอยู่นะครับ เพราะว่าเราปลูกข้าวโพดเนี่ยนะครับ ถ้าข้าวโพดต้นเตี้ย ข้าวโพดไม่สมบูรณ์ ผลผลิตที่เราได้ก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ข้าวโพดต้นเล็กฝักก็ย่อมเล็กตาม ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าข้าวโพดเราเริ่มมีอาการรากไม่กินอาหารนะครับ ก็ให้ใช้ปุ๋ยทางใบช่วยเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ เพื่อข้าวโพดเราจะได้สมบูรณ์ปกติ มีความสูงปกติ ขนาดลำต้นปกตินะครับ นี่ก็ถือว่ายังยังดีนะครับ ถ้าบางท่านช่วงที่กำลังมีดอก ติดฝัก อันนั้นก็คือปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าการผสมระหว่างเกสรกับไหมจะไม่สมบูรณ์มากๆเลย ทำให้ผลผลิตเราน้อยนะครับ นี่ครับก็คือปัญหาที่เราทำข้าวโพดแล้วเจอกับสภาพอากาศหนาวเย็น ทำให้รากข้าวโพดนะครับ ไม่กินอาหาร ผลที่มีต่อข้าวโพดก็คือใบเหลืองไม่โตต้นเล็กแคะแกน เป็นไงบ้างครับทุกคน เราได้เห็นลักษณะของข้าวโพดที่ไม่ยอมกินอาหารทางรากแล้วนะครับ สามารถเป็นได้กับทุกพันธุ์ทุกเบอร์ แล้วก็เป็นได้ทุกช่วงอายุนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราไปเจอกับสภาพอากาศหนาวเย็นช่วงไหนนะครับ ช่วงนั้นจะทำให้ข้าวโพดเราไม่กินอาหารทางรากนะครับ เราก็สามารถที่จะช่วยได้โดยการใช้อาหารทางใบจำพวกปุ๋ยเกล็ดนะครับ แล้วก็เสริมด้วยอาหารเสริมที่มีแคลเซียมกับสังกะสีเพื่อให้ข้าวโพดเราปรับตัวกับสภาพอากาศได้ทุกสภาพอากาศนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ